สวัสดีครับน้องๆนะครับ <coughs> เพิ่งไปหาหมอมานะครับ ก็โอเคอยู่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ อาจจะนั่งทำงานแล้วก็นั่งสอนนานเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาต เฉลย ไอตัวที่พี่ลงไปในกลุ่ม สอบตำรวจ 63 นะครับ แล้วก็กลุ่มของพี่ด้วยนะครับ ก็จะเป็น กลุ่มชื่ออยากสอบทหารตำรวจนะครับ ก็ฝาก เข้าไปเป็นสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับ มีสมาชิกประมาณ 13 คนนะครับ ก็ลองดูนะ โอเคครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยนะครับ ก็คือมีน้องที่เขา ทำได้แล้วนะครับ ก็โอเคก็ถือว่าพื้นฐานดีนะครับ คนที่ทำได้ แต่คนที่ทำได้ คนที่ทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าพื้นฐานไม่ดีนะ อาจจะใช้คำว่าไม่รู้ดีกว่านะครับ ดังนั้น พี่จะทำให้น้อง มีความรู้มากขึ้นแล้วกันเนาะโอเคครับ วิธีการทำ ไอ้ข้อนี้นะครับ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยต้องมีพื้นฐานในเรื่องของเลขยกกำลัง3นะครับ อันดับแรกสิ่งที่ต้องรู้นะครับชาร์ป1นะสูตรที่1นะครับ ก็คือเป็น x จริงๆใช้คำว่าหน้ากับหลังดีกว่าเนาะ หน้า บวกหลังทั้งหมดกำลัง3นะครับ <coughs> มันจะได้เป็นหน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้าหลังกำลัง2แล้วก็ บวกหลังกำลัง3แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ควรจะต้องรู้ไว้เนาะนะครับ สูตรที่2นะครับ ก็จะเป็น หน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง3นะครับ จุดแตกต่างกันก็คือแค่จุดนี้กับจุดนี้นะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย นะครับ ที่สุดท้าย แล้วก็3หลังกำลัง3โอเคนะครับ นะครับ ก็อันที่3คือ อันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะ อันนี้ควรจะรู้ไว้หน่อยใช่ไหม หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวก หลังกำลัง2อันที่4อันสุดท้ายระดับกิ๊กก็ควรจะต้องรู้ไว้เนาะอันนี้2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2อันนี้เผื่อไว้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ต้องรู้เนาะ เข้าป่าไปต้องมีอาวุธหน่อยนะครับ จะมากหรือน้อยเผื่อมันต้องได้ใช้นะครับ กลับมาดูที่ตรงนี้นะครับ คือข้อนี้นะครับ นี่คือคำใบ้ที่1นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มา อันนี้คือคำถาม นะครับ เรามีหน้าที่นะครับ ดึงตัวนี้มาแล้วมายกกำลัง3ซะ นะครับ มันอยากได้กำลัง3ใช่ไหม แต่การยกกำลัง3ต้องยกทั้งสองฝั่งใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่ขอ แยกสองฝั่งแล้วกันแต่มันต้องใช้นะครับ ของเราก็จะกลายเป็นตัวหน้าหน้าก็คือตัวนี้นะ อันนี้คือตัวหน้าอันนี้คือตัวหลังนะครับ หน้ากำลัง3ก็เป็น x กำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลังใช่ไหมหน้ากำลัง2ก็คือตัว x กำลัง2หลังก็คือตัวหลังเฉยๆก็คือ1ส่วน x แบบนี้นะครับแล้วก็บวก3หน้า หลังกำลัง2ใช่ไหม เพราะอะไรเพราะว่าสมมติว่า1ส่วน x ก็คือตัวหลังใช่ไหมยกกำลัง2จริงๆมันก็คือ1ยกกำลัง2ส่วน x ยกกำลัง2มันก็คือกลายเป็น1ส่วน x แบบนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้เนาะนะครับ แล้วก็บวกหลังกำลัง3ก็เช่นกันถ้ามันยกกำลัง3ก็จะกลายเป็นหน้าส่วน x กำลังอีหลังก็คือกลายเป็น1ส่วน x กำลัง3นะครับก็จะได้ตัวนี้นะครับส่วน4กำลัง3ก็จะเป็น4กำลัง2เป็น16 4กำลัง3ก็กลายเป็น64ใช่ไหมครับโอเคนะครับ ทีนี้จุดสำคัญนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับจุดสำคัญตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราตัดตัวนี้ก่อนนะครับ ตัดตัวนี้ก่อนมันจะกลายเป็น3ส่วนอะไร อันนี้จะกลายเป็น 3x ธรรมดา 3x เพราะว่าตัดเนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็น3ส่วนอะไรครับ3ส่วน x นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ได้เรียบร้อยตามเงื่อนไขที่อยากได้แล้วใช่ไหมนะครับ โอเคเอาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันมีอะไรที่เหมือนกันมี3ที่เหมือนกันใช่ไหมครับก็ดึง3ออกมากลายเป็น ดึง3ออกมากลายเป็น x บวก1ส่วนอะไร1ส่วน x ใช่ไหมเพราะถ้าเราเอาคูณเข้าไปเหมือนเดิมมันก็จะกลายเป็นตัวบนใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าการถอดตัวประกอบร่วมนะครับ ดังนั้นก็จะกลายเป็น3ซึ่ง อันนี้เป็นคำใบ้ที่โจทย์ให้มาก็คือ เนี่ย x บวก1ส่วน x มันเท่ากับอะไรมันเท่ากับ4นะครับ ดังนั้นไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยก็คือเลขอะไรเลข12ใช่ไหมครับโอเคดังนั้น มันก็จะกลายเป็น x บวก3ส่วน1ส่วน x 3แล้วก็บวกอะไร บวก12ใช่ไหมครับ เท่ากับ64ดังนั้นนะครับสิ่งที่โจทย์อยากได้นะครับหรือสิ่งที่เราหาอยู่นี่แหละก็คือ64ลบ12ใช่ไหม คำตอบก็จะกลายเป็น52แบบนี้ นะครับ โอเคไหม นี่อัดวิดีโอจากโรงพยาบาลเลยนะ <laughs> นะครับร่างกายสำคัญนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่าหักโหมเหมือนพี่นะ พี่นอนดึกทุกวันเลยแล้วก็นั่งสอนเยอะมันปวดหลังนะครับ ต่อไปก็ควรจะลดลงนะครับ โอเคนะครับ ส่วนข้อนี้ถ้ามันเป็นเลขจำนวนลบใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะลองทำข้อนี้ให้ดูนะครับ เราอยากได้ ลบ ก็จับยกกำลัง3เลยใช่ไหมครับ64เลยนะครับ อันนี้กลายเป็นหน้ากำลัง3ลบใช่ไหม3หน้า หลังกำลัง2บวก3หน้า หลังกำลัง2 3หน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2ใส่2ไป แล้วก็ส่วน x กำลัง2แล้วก็ อันนี้ก็จะกลายเป็นลบนะครับ โอเคนะครับได้ตัวนี้ละนะครับได้ตัวนี้ละ ตัวนี้ละเอาไว้ก่อนทีนี้มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มีอะไรที่เหมือนกัน นะครับมีอะไรที่เหมือนกัน ก็ ถอดตัวประกอบร่วมออกมาเลยก็คือเป็น3นะครับจริงๆอ่ะมันก็เหลือแค่วงนี้เนาะ 3x ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นบวก3ตัดส่วน x นะครับ ทีนี้การถอดตัวประกอบร่วมนะครับก็ถอดออกมาเลยนะครับถอดอะไรออกมาถอดลบ3ออกมาใช่ไหมครับ ถอดลบ3ออกมาข้างในก็จะกลายเป็น x ลบ1ส่วน x ใช่ไหมนะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเอาเข้าไปกลายเป็นลบใช่ไหมเข้าไปกลายเป็นบวกใช่ไหมตัวนี้ นะครับเพราะลบเจอลบเป็นบวกนะครับ ก็เหมือนกันในเหมือนข้อที่แล้วนะครับซึ่งโจทย์ให้มาเป็นอะไรนะครับดังนั้น ลบ3คูณกับ4นะครับลบ3คูณกับ4ได้เท่าไหร่ ได้ลบ12นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ x กำลัง3ลบ1ส่วน3 x กำลัง2แล้วก็มาลบ12อีกทีเท่ากับ ทีนี้ลืมไปว่า4ยกกำลัง3ได้64เนาะก็จะเป็น64เพราะการยกกำลัง3นี่ไงจบแล้วนะครับ ก็ย้ายมาฝั่งนี้นะครับกลายเป็นบวกอันนี้ก็จะกลายเป็น76นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องระวังการทำให้ดีนะครับ นี่เนาะ โอเคนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายง่ายเลยนะครับง่ายๆเลยจริงๆถ้าสูตรลัดอย่างไวก็จะเป็น16ใช่ไหมครับ ถอดมากลายเป็น2คูณ4เป็น8ย้ายมาลบจริงๆคำตอบคือ8อันนี้อย่างไวนะ วิธีลัดอย่างไวเดี๋ยวเอาวิธีจริง ก็ บวก x อันนี้ใช่ไหมครับ ยกกำลังสองทั้ง สองข้างใช่ไหม ก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้า หลัง บวก หลัง กำลังสองใช่ไหมครับ ตัวนี้ตัดตัวนี้เลยกลายเป็นแค่เหลือแค่2ใช่ไหมอ๋อเหลือแค่2ไม่ต้องคูณอะไรทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นกลายเป็น เท่ากับ16ลบ2ข้อนี้เท่ากับ14นะครับเพราะว่ามันต่างกันหมดเลย2หน้าหลังโอเคจบ ต่อ14ลัดเกินก็อาจจะผิดพลาดก็ได้นะครับ ถ้าเข้าใจแบบเบ็ดเสร็จก็ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับก็ ฝากไปทบทวนแล้วกันนะครับมันใช้มันก็ต้องใช้พวกนี้ก็ต้องใช้นะครับ อันนี้ครอบคลุมทั้งทหารตำรวจนะครับทหารนี่ออกมีออกแน่นะครับทั้ง ช่างฝีมือทหารการไฟฟ้าในสิบ เตรียมทหารในสิบตำรวจก็ พี่เคยเห็นนะครับพี่เคยเห็นพี่เคยเฉลยอยู่นะครับ ฝากไว้เป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะนะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe หน่อยนะครับตอนนี้ การลงคลิปครั้งหนึ่งก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นครั้งหนึ่งครับก็ดีใจอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำไปนะครับจนกว่าจะไม่ไหวนะครับโอเคครับสวัสดีครับ พี่ผู้กองมดนะครับติดตามได้ที่เพจติวเข้าในสิบทุกเหล่านะครับ ตามนี้นะครับในช่องเลยนะครับสวัสดีครับ